สวัสดีครับครับผมเป็น caster ผมจะ cast เกม UnderLOVETale Dating Sim ภาคสามอีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้วเราได้ผ่านการจีบแซนไปแล้ว ครั้งนี้ผมจะมาลองจีบพาไพรัสดูบ้างมาดูซิว่ามันจะมีอะไรเงื่อนไขยังไง แล้วก็พาไพรัสจะจีบง่ายหรือยากก็มาลองกันเลยครับผม จาก part ที่แล้วนี่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะกว่าจะจีบแซนได้ต้องไปหายานู้นยานี้ มาดูพาไพรัสดีกว่าว่ามันจะให้เราทำอะไรบ้างผมรู้สึกสนใจมากนะผมชอบเกมนี้ตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่กดไปกดมาไงแต่ว่ามันต้องทำตามเงื่อนไขด้วยถึงจะจีบติดชอบมาก โอเคงั้นก็เช่นเคยผมนะเราก็ได้รู้กันไปแล้ววิธีการเล่น กลับไปที่ map แล้วก็หาพาไพรัสเลยไม่ใช่ เดี๋ยวคาร่านี่อาจจะมาจีบอีกทีโอเคไงพาไพรัสคุย ตอนแรกรู้สึกว่ามันจะนอนกันอย่างเดียวพวกนี้เออเราต้องคุยจนกว่าจะครบร้อยไหมมันถึงจะตื่นมา เออไปนอน เรารู้วิธีเล่นแล้วก็ไปกันเร็วๆเลยครับผมมา ไพรัส แซน มันบอกว่ามันมีให้จีบได้หกตัวนะพวกตัวที่เหลือน่าจะมาตอนวันหลังๆแน่เลยน่าจะมาสิบห้าวันหลังเพราะเราจีบได้สามสิบวันไงพวกตัวสุดท้ายเนี่ยน่าจะมาตอนสิบห้าวันหลังแน่เลย เพราะที่ผมเห็นก็มีแค่พาไพรัสคาร่าแล้วก็แซนแล้วก็แนปแตกลุกเท่านั้นนะ แล้วก็ฟาวี่ด้วยใช่แต่ตัวอื่นยังไม่เห็นเลยตัวสุดท้ายที่เรายังไม่เห็นนี่จะเป็นใครผมไม่รู้นะอาจต้องรอจนถึงช่วงท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาหากันละกันตอนนี้ผมขอคุยกัน มาเรียบร้อย ปั๊บตื่นไหม ลองหยิบสปาเกตตี้ตรงผ้าพันคอเข้ามาหยิบมา ก็ยังจะหลับอยู่อีก <laughs> พรุ่งนี้เข้ามาคุยต่อแล้วกัน พี่แกเฮียแกหลับขี้เซากับแซนอีกมั้งเนี่ยว่าแซนขี้เกียจแล้วนะพาไพรัสนี่ ครบร้อยยังไม่ตื่นเลย ไงฟาวี่พาไพรัสอยู่ไหนอะพาไพรัสพาไพรัส จะหมดพลังงานแล้วพาไพรัสวันนี้ไม่เจอเลยครับเอ้ยไปไหนวะพาไพรัสเอ้ยเอ้า เอ้ย เอ้า เออกว่าจะเจอไงพาไพรัส จับแขนเขาสิจับไป อืม รู้สึกว่าเขาจะสั่นนิดๆอืมงั้นก็จับแขนอีกรอบ อ้าวตื่นเลยผมนะเซอร์ไพรส์ฮ่าเธอนี่ไม่รู้อะไรเลยนะว่าฉันไม่ได้นอนหรอกมันเป็นกับดักเว้ยว้าเอาเหรอ ฮะเซอร์ไพรส์กันเหรอเสียใจด้วย energy หมดนอนกัน <laughs> นะค่อยค่อยมาเอาใหม่ค่อยเอาใหม่ อะไรที่แกล้งหลับเหรอเชื่อได้ไหมเนี่ยจริงแล้วหลับจริงแน่เลยแต่ทำเนียนว่า <laughs> บอกว่าแกล้งหลับเป็นกับดักให้เราเข้ามาทักไม่มาจับอะไรเงี้ยเหรอเออมาลองดูคูดูด <laughs> นี่ดูดูชุดเปลี่ยนเป็นชุดอื่นด้วยนะเป็นชุดในตรงที่เป็นบาสเกตบอลชุดกีฬาของเคยเขา มาเซอร์ไพรส์เหรอ นี่ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีใครมาหาฉันและก็ฉัน The Great Papyrus อืมฉันรู้เลยว่าเธออยากจะแตะต้องฉันขนาดไหน โอ้โห ไม่ค่อยหลอกตัวเองนะ <laughs> งั้นเจ้าไปทำไมนายถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วขนาดนั้นนะมีมีให้เราตอบด้วยเออตอบไป ฉันเตรียมตัวมาเสมอแหละนะฉันน่ะใส่ชุดนี้ไว้ในสถานการณ์แบบนี้เลย เหรอจะใส่ชุดนี้ในการแบบนี้ตลอดฮะงงเพื่อสถานการณ์ไหนอ่ะฉันอ่านหนังสือมาครั้งหนึ่งนะมันจะบ่งบอกถึงความหมายของการที่มีใครสักคนมาจับตัวเราตอนที่เราหลับเนี่ยเป็นยังไงฮะ ทำไมอ่ะเราจับตัวเองตอนหลับมันหมายความว่ายังไงฮะ มนุษย์อยากไปเดทกับฉันใช่ไหมอ๋อคือถ้ามีคนมาจับตัวตอนหลับคือเขาอยากไปเดทด้วยหนังสือเล่มไหนว่าอยากจะรู้ <laughs> พอไปรัดเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ <laughs> เฮียแกนี่เขาก็เออบ้าๆบวมๆนะมา นั่นไง <laughs> อยากไปเดทกับฉันไหมก็ปะนะไม่ต้องอะไรมาก อ้าวเฮ้ไม่สนุกเลยถ้าเกิดเธอรับได้ง่ายอย่างนั้นอ้าวเหรอเวรกรรม เวรกรรมงั้นเอาใหม่ สัตว์เอ้ยอะไรวะก็บอกว่ามาชวนเองเลยจะไปด้วยถ้าเกิดเรารับไปมันก็ง่ายไปเมื่อกี้คือตอบผิดครับผมโอ้โหโอเคงั้นไม่เดทก็ได้ ฮ่าถ้าเป็นเล่นตัวเหรอฮะฉันเกรซปาเปรัสเนี่ยจะให้เธอเดทด้วยนะ อันแรกคือเป็นเกียรติอันที่สอง ขอถ่ายภาพได้ไหม เป็นเกียรติเลยไหมไม่ขอรูปภาพก่อนไหมเออขอรูปภาพก่อนไหม อ้าวเวรกรรมฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเรื่องนั้นผิดอีกพาไพรัสนี่ยากกว่าแซนเนี่ยตอบผิดรัวแซนตอบถูกหมดอันนี้คือผิดมากโอเคงั้นตอบเป็นเกียรติก็ได้ อ่าเธอนี่ใจดีจังโอเคอันแรกคือหมวกนายทำให้นายดูอ้วนนะไม่น่าใช่อันนี้นายดูหล่อมากชมมันไป เอาไปโถเว้ยมีพลังงานชิดมัวแต่คุยเพลิน <laughs> เนี่ยมันเซ็งตรงที่ต้องกลับมาโอเคเจอพอดีดีมาก หล่อจังเลยเว้ย นะอะไรนี่เราเริ่มจีบกันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเล่นเราไปเร็วมากเลยเนี่ยมันจะทักอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> ทีเล่นทีจริงไว้นี่อันแรกคือจักรจีเขาอันที่สองคือจับมือเขา อืม จักรจี้ไหมมันดูเล่นดีอ่ะ บัดซบไอ้ ตอบผิดอีกแล้วจับมือก็ได้ อ่าหัวใจฉันเต้นเร็วเต็มที่เลยโอ้เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฉันอยากจะแดกนายอันที่หนึ่ง <laughs> ฉันอยากจะกินสปาเกตตี้บางครั้ง อันนี้ดีกว่าจะกินพาไพรัสทำไมวะไม่อร่อยหรอกกินสปาเกตตี้อืม ว้านั่นเป็นคำชมเหรอสปาเกตตี้ของฉันน่ะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเว้ย โอเค ถ้างั้นก็ฉันอยากจะได้ meatball ของนายฮะ พาสต้าของนายมันเย็นแต่อันนี้อะไรเนี่ยอันแรกอยากได้ meatball อันที่สองคือพาสต้ามันเย็นอ่ะลองกดพาสต้ามันเย็น ไม่มีพลังงานอีกปะโถเว้ย เวลาคุยชอบคุยเพลินไม่เป็นไรมันเติมปุ๊บก็ค่อยมาเออมาต่อพาสต้ามันเย็น ไม่ใช่เหรอวะ อยากกิน meatball เฮ้ฉันก็เหมือนกันนะมันเป็นเนื้อที่ดีมากเลยมันทำมาจากเนื้อสดที่ดีมาก โอเคงั้นนายกินเองดิอันที่สองคือฉันจะกินพาสต้านาย อืมงั้นกินพาสต้านายบ้างอะ เอ้า กินเองอะไรว่าตอบว่านายกินเองดิเหรอใช่เหรอ อ่าเธอนี่ใจดีแล้วก็ไม่ได้หวงอะไรเลยเนาะฉันไม่มีค่าพอสำหรับเธอหรอกว่ะมันง่ายมันมากไปอ้าว อะไรของคุณเธอวะโอ้ยเนาะ ลองอ่ะใคร กระพริบตาให้ปิ้ง ไม่มีพลังงานบัดซบเอ้ย มาต่อ พาไพรัสอยู่ไหน อืมกระพริบตาให้หยิบหยิบอ่าหัวใจฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้วฉันชอบนายนะพาไพรัส อ่าฉันเข้าใจนะมนุษย์เอ้ย <laughs> ก็เนี่ยแหละนี่จะคือเป็นร่างสุดท้ายของฉันฮะอาจจะแปลงร่างเหรอโอเคลองดูกด watch นี่คือดู อืม เดี๋ยวนะนี่มัน Slender Man ป่ะถ้าดูไม่ผิด เออมีให้เราเลือกคือฉันชอบเสื้อสูทนะ <laughs> มันแปลว่าเป็น Slender Man เนี่ย ขอบคุณมากมนุษย์แล้วปากกับตาไปไหนวะเนี่ย ฉันชอบรูปร่างหน้าตาของนายนะนายนี่นายไปอยู่ host club นะเนี่ยเหรียญที่สองคือฉันคิดว่านายดูดีกว่าอันที่แล้วอ่ะเอออันที่แล้วดูดีกว่าแม้มีตามีปากนี่คือหายหมดเลยนะ หรือว่าหรือว่าเราจะชมมันดีอืมชอบสไตล์นายน่าไปอยู่ใน host club ลองชมมันก่อนไหม บัดซบไม่มีพลังงาน นึกว่ากดผิดตอบผิดลุ้นอยู่ว่าจะตอบผิดหรือเปล่าพลังงานหมดอีกแล้วมาใหม่โอเค น่าไปอยู่ host club เนาะ ใช่ด้วย นึกว่าตามันจะโผล่มาไม่ได้มันโผล่มาได้เหมือนกันแล้วรู้หน้าตาโห มันไม่ใช่พาไพรัสแล้วนะตอนนี้ตัวอะไรใครวะเนี่ย <laughs> ตามึงนี่โห <laughs> หรือเปล่าเนี่ย เธอนี่ใจดีซะเหลือเกินนะเธอทำให้ฉันจะทำให้ตกหลุมรักเนี่ยรู้เปล่าอืม ฉันคิดฉันไม่คิดว่านายนี่พัฒนาเท่าไหร่นะอันแรกอันที่สองฉันไม่เคยได้ รู้สึกตัวเลยนะว่านายนี่หล่อขนาดนี้อันที่สองก็ได้ไหม <laughs> ชมมันไปเธอก็ชมเกินไปแล้วอาลฟิตช่วยเลือกยาแห่งความรักให้ฉันนี่อ๋อคือยาของอาลฟิตเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาตัวเองเหรอเอาจริงๆแบบเดิมดีกว่าแบบนี้มันดู มันดูน่ากลัวว่ะหน้าตาแบบนี้แล้วหัวโล้นเนี่ย ขอถ่ายภาพได้ไหมอันแรกขอจับมือได้ไหมอันที่สอง จับมือหน่อยก็ได้ไหม อ่าทำไมเล่าจับเลยสิจับเลยโอเค งั้นก็อันแรกคือมือนายนี่มันค่อนข้างจะอุ่นนะอันที่สองคือบีบมือเขา บีบไหม ทำไมต้องบีบอ่ะ อันแรกน่าจะดีกว่ามือนายนี่อุ่นกว่าที่คิดนะเนี่ย เออถูกด้วยมุ้ยเกือบเลิกพลาด เธอรู้อะไรไหมฉันรู้สึกว่าตอนนี้นะอืมฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอดอกไม้วะเนี่ยดอกไม้กุหลาบวะไอ้เหี้ยพอไปรัดแม่งหล่อฉันจะเอามันอันที่หนึ่งอันที่สองฉันเอามันไม่ได้เอาก็เอามาดิรออะไรเอาโถ่พลังงาน <laughs> พลังงานหมดเลยกำลังเพลินกำลังคุยเพลินพลังงานหมดตลอดเลย มาเอามา อ้าว มันจะให้เราแล้วกดเอามาไม่ด้วยพาไพรัสมึงนี่อาร์ตว่ะจีบยากสัตว์ งั้นต้องต้องตอบว่าเราจะไม่เอามันเหรอเพื่อ อ๋องั้นเธอจะบอกให้ฉันเก็บกุหลาบของฉันไว้เหรอเธอที่ใจดีจังเลยนะฉันปลาบปลื้มมากเอา คือเวลาพาไพรัสจะให้อะไรเนี่ยเราต้องบอกเก็บไว้เองเหอะกินเองเหอะอย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบกว่าเลย แล้วมึงจะเอามาให้ทำไมเสนอให้ทำไมถ้าเกิดเองเอาไว้เองแล้วดีกว่าเสนอมาทำไมล่ะถ้างั้นไม่เข้าใจมัน อืมฉันชอบนายนะสเกลตันหัวกะโหลกเอ๋ย อ๋อนี่เธอนี่ฉลาดมากเลยแล้วก็ยังเป็นจะมารักฉันด้วยเหรอเนี่ยฉันต้องบอกเลยนะว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกันโอเคงั้นก็ เอียงเข้าไปหา เฮ้ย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  ดูหน้าตาพาไพรัสมันไม่ใช่แล้วนะ <laughs> มึงหื่นไปป่ะจุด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  เฮ้ยมีพลังงานเอาใหม่เลยเฮ้ย มันทำท่าจะ รอรออยู่เรามองนี่หยี เลิกได้ไหมเปลี่ยนใจได้ไหมจีบคนอื่นแล้ว หยี ดูหน้าตาแม่ง จุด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  ไม่ อ้าว เปลี่ยนกลับร่างมากลายเป็นร่างซอมซ่อเลยผมนะผลพวงจากยาเปล่าใช้ยาหล่อแล้วพอหมดฤทธิ์แล้วมันจะกลายเป็นร่างซอมซ่อกว่าเดิมเยอะ มีให้เรียกว่าเกิดอะไรขึ้นฉันจำนายไม่ได้เลยนะถามว่าเกิดอะไรขึ้นดีกว่า เออโทษทีนะรู้สึกว่ายามันจะหมดฤทธิ์แล้วแล้วทำไมมันกลับมาไม่เหมือนเดิมกลับมาแย่ลง นายยังดูดีอยู่นะ อยู่ๆนายก็ดูแย่ลงเยอะเลยแต่ว่านายยังดูดีอยู่ดีไหมเนี่ยจะชมมันต่อดีป่ะหรือว่าจะพูดความจริง อืมมึงดูดีอยู่อ่ะ ได้ด้วยนะแหมต้องการคำชมเย้ ฉันรู้สึกว่าฉันถูกลดระดับลงมาหลังจากที่ยามันได้หายหมดฤทธิ์นะอืมก็บอกว่าไม่นะไม่ลดระดับลงเลยเราเราต้อง ชมมันไปเรื่อยๆอ่ะได้มันโอ้ยหมดเนี้ย คุยไม่ต่อเนื่องเลย คือเวลาพาไปรัสแย่อยากให้เราชมไงแต่เวลามันจะให้อะไรเราเราต้องห้ามรับโอเคนี่คือกฎการจีบพาไพรัสใช่ไหมมา เออโทษทีนะฉันพยายามที่จะดูดีดูเท่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันดูฉันสิตอนเนี้ย ไม่ตอนนี้นายก็ยังเท่อยู่ตอบชมไปอืม ฉันแค่ต้องการที่จะทำให้เธอปลื้มในเดทของเราอันแรกคือเฮ้ยนายดูแย่กว่าแต่ก่อนอีกนะบ้าแล้วอืมแต่ว่าอันนี้บอกว่านายพยายามแล้วดีสุดแล้วเอออันนี้ดีกว่า บ้าไปด่าทำไมอ้าว เออมนุษย์เออเธอนี่ใจดีมากเกินไปแล้วฉันนี่อยากจะให้อะไรเธอฉันชอบเธอมากกว่าสปาเกตตี้เนี่ย ชอบเรามากกว่าสปาเกตตี้กูควรดีใจดีไหมเนี่ย นายนี่สุดยอดอันที่หนึ่งอันที่สอง มันก็แค่เศษกระดูกนายก็เป็นแค่เศษกระดูกเท่านั้นบ้าแล้วต้องบอก you amazing อืมเธอรู้อะไรไหมฉันจะให้นี่เลยเป็นของขวัญพิเศษของฉันอ๋อเนี่ยแหละสปาเกตตี้ใช่ไหมก็เอามาดิรอบนี้ให้ใช่ไหมรอบนี้มีตัวเลือกไม่เอาโอเคงั้นเอามา ปะถูไว้มีพลังงาน มาอีก เอามา อุ๊ย ฉันสะดุด อ้าว หล่นใส่หน้าตัวเองอีก โอ้ Papyrus เอ้ย โอเคเปล่าเนี่ย ไม่ ฉันเริ่มจะตกหลุมรักเธอลงเรื่อยๆ อ๋อ สะดุดรักไง สะดุดรักสปาเกตตี้แปะหน้า ทุย ตลกเนาะ <laughs> ตลกมากเลย ต่อไป ฮะ ฉันเจอยาแล้วอยู่ในกระเป๋า อ้าว หลังจากที่สะดุดลง อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง รู้สึกว่าจะเป็นยาเดียวกับอันก่อนนะ อืม อันแรกคือปล่อยให้เขาดื่มยาไป อันที่สองอย่าอย่าให้เขาดื่มยา มันอาจจะอันตรายก็ได้ ก็ต้องปล่อยเปล่าจะได้กลับเป็นดังเดิมเนาะ อ่ะ กินไป อืม โอเค ฉันจะดูตามที่เธอบอก อ่ะ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรอแล้วมั้งเนี่ยผมว่า เมื่อเราจีบมาจะถึงจุดร้อยหนึ่งอ่ะ พอเราครบร้อยอีกรอบรู้สึกว่ามันจะคุยต่อไม่ได้ ใช่ โอเค งั้นเราก็ตอนพอถึงตรงจุดนี้ก็คล้ายกับแซนแล้ว คือมันต้องรอเวลา พอถึงวันสุดท้ายแล้วเราก็จะจีบสำเร็จ โอเค งั้นผมก็ไปนอนแล้วก็ skip วันเลย มาดูซิว่าผลสุดท้ายเป็นยังไง Papyrus ที่แย่ลงจากการใช้ยาเสริมความงาม ตอนนี้เขาจะใช้ยาต่อไปจะเป็นยังไง skip to the end ไป ข้ามไปจนจบ เสียงปริศนาก็บอกหมดเวลาแล้วนี่คือจุดจบ อ่า และคนที่เธอมีความรักด้วยก็คือพาไพรัสยินดีต้อนรับด้วย ยินดีต้อนรับทุยเขายินดีด้วย น่าสนใจนะ อ้าว เธอเจอพาไพรัสที่สวนดอกไม้ อ้าวแล้วแล้วไงอะมนุษย์รู้สึกว่ายาจะทำงานนะเนี่ย ตอนนี้ฉันก็กลับกลายเป็นคนหล่อเหมือนเดิมแล้ว เหรอ ฉันอาจจะครอบครองสโนดินและโลกใบนี้ด้วยความสุดยอดของฉัน โอเค แล้วก็นะ วิญญาณมนุษย์น่ะมันแข็งแกร่งกว่าวิญญาณของปีศาจ แต่ว่าเธอทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้ อืม แต่ไงก็แล้วแต่รู้สึกว่าเธอจะให้มูลค่าต่อความหล่อเหลามากกว่าความรักที่แท้จริงนะ อ้าวชิบหายแล้ว เอาเหรอ และนั่นทำให้ฉันรู้สึกสิ้นหวังมาก เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกัน แต่ฉันก็ดีใจนะที่เธอมาหาฉันนะมนุษย์นะ อ้าว ก็เพราะว่าฉันจะให้เธอได้เสียสละเพื่อให้ฉันได้กลายเป็น royal guard ไงเล่า เอาเวนเอ้ย bad end เหรอ เพราะว่าตอนเลือก choice ผม โอ้มันมี bad end ด้วย ผมเพิ่งจะรู้ตอนผมเล่นแซนแล้วผมไม่โดนอะไรไง โดน bad end เฉยเลยเว้ย อ๋อ ถ้าเกิดคือ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายเปล่าที่มีให้เลือกว่าจะให้มันกินยาดีไหมเราจะให้กินยาเพราะว่าอยากให้มันกลับมาหล่อเหมือนเดิม ก็กลายเป็นว่าเราห่วงความหล่อเหลา ความสวยงามมากเกินไป พาไพรัสก็เลยคิดว่าเราไม่ได้สนใจรักที่แท้จริงก็เลยฆ่าเราเพื่อเป็น royal guard ว้าเกมนี้ผมนึกว่ามันจะมีแต่ happy ไง ไม่นึกว่ามันจะมีจุดจบแบบนี้ด้วย over เลยครู <laughs> bad end ครับผม โอเคก็จบแล้วสำหรับการจีบพาไพรัสผมนะ ใครชอบคลิปดีหรือกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะ ถ้าเกิดใครอยากเห็น ending แบบ good ending ก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆได้ผมเดี๋ยวผมจะมาต่อแล้วกัน ไม่อย่างนี้ด้วยเฮ้ยผมนึกว่าจะมีแค่จีบใสๆที่ไหนได้มี bad end ถ้าเกิดเราเลือกพลาด shit นะครับผม ไว้เจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง